อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Quick News สรุปข่าววงการเกมและไอทีแบบสั้นๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มี สอง ข่าวด้วยกันนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนย้อนอดีตไปถึงภารกิจภารกิจหนึ่งในเกม จี ที เอ Vice City นะครับ คุณยังจำกันได้หรือเปล่า เป็นภารกิจสุดนรกจาก จี ที เอ Vice City ที่เหล่าเกมเมอร์ยังคงหัวร้อนจนถึงทุกวันนี้นะครับ โดยภารกิจมันมีชื่อว่า Demolition Man นะครับ เป็นภารกิจที่ว่ากันว่ายากที่สุดในเกม จี ที เอ Vice City กันแล้วนะครับ แถมเจ้าภารกิจนี้นะครับ ดันเป็นภารกิจในช่วงต้นเนื้อเรื่องด้วยนะครับ คือถ้าคุณเล่นไม่จบนี่คุณไปต่อไม่ได้นะครับ โดยเนื้อหาของภารกิจเนี่ย คุณจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของเล่นนะครับ คือบังคับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปวางระเบิดตึกที่อยู่ใกล้ๆนะครับ โดยต้องหย่อนระเบิดทั้งหมด สี่ จุดภายใน เจ็ด นาทีนะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยคือคุณต้องแบบพาเฮลิคอปเตอร์บังคับของคุณอะบินตั้งแต่ชั้นแรกไล่ขึ้นขึ้นชั้นสอง ขึ้นชั้นสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งความยากเนี่ยมันอยู่ที่การควบคุมนะครับ คือในเกมสมัยนั้นเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้จักวิธีควบคุมด้วยซ้ำนะครับ คือส่วนตัวผมก็เห็นว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเหมาะกับการเอามาขับเครื่องบินอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ และที่หนักไปกว่านั้นเนี่ยมันยังมีอุปสรรคต่างๆมาเพิ่มความยากด้วยนะครับ อย่างจะมียามรักษาความปลอดภัยนะครับ มาคอยเอาไม้หวดเฮลิคอปเตอร์ของคุณอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงยังมีกำแพงและเสามากมายที่ถ้าชนเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะจบทันทีนะครับภารกิจนี้ โดยสำหรับมือใหม่หรือผู้ที่หัดเล่นช่วงแรกๆนะครับ เจอภารกิจนี้เข้าไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไปต่อกันไม่เป็นเลยทีเดียวนะครับ จริงๆถึงจะเป็นมือฉมังก็ผมก็ว่ายากอยู่ดีนะ คิดว่ายากมากนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเคยเล่นนี่แปลว่าไม่น่าเด็กแล้วนะครับ บ่งบอกถึงอายุนะครับ เคยเล่นไหมนะครับ ยากง่ายยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับ และอีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ข่าวสั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จัก หก แพลตฟอร์มเล่นเกมสุดฮิตยอดนิยมทั่วโลกกันนะครับ โดยแพลตฟอร์มแรกเลยนะครับ ก็คือ Steam นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเหล่าเกมเมอร์น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นทุกอย่างให้กับเกมเมอร์เลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งสามารถเอาไว้ใช้ซื้อเกมได้ ซื้อขายไอเทมในเกมได้ ลง mod ได้ เขียนรีวิวเกม มีบทวิจารณ์ต่างๆให้อ่านมากมาย มี community ให้พูดคุย และอื่นๆอีกมากมายที่เรียกได้ว่าครบครันแบบสุดๆไปเลยนะครับ และแพลตฟอร์มที่สองนะครับ Origin นะครับ Origin เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่นิยมมากๆในไทยนะครับ เพราะว่ามาจากค่ายเกม อี เอ นั่นเองนะครับ เป็นค่ายเกมยอดฮิตของเกมเมอร์ไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะนะครับ โดยมีเกมดังๆเนี่ยมากมายนะครับ และมักจะได้ครองตำแหน่งเกมในดวงใจของใครหลายๆคนอยู่เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มกับคุณภาพของตัวเกมนะครับ และแพลตฟอร์มต่อไปนะครับ แพลตฟอร์มที่สามกับ Epic Game Store นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ถ้าสำหรับเกมเมอร์สายฟรีแล้วนะครับ ไม่รู้จักไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีเกมแจกฟรีบ่อยมากนะครับ ขายที่อื่นแต่มาแจกฟรีที่นี่นะครับ รวมถึงมีเกม Exclusive มากมายนะครับ เรียกได้ว่าทางค่ายนี่แทบจะเอาเงินดักตบ Developer กันเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงเกมหลายๆเกมที่วางขายเนี่ยมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ และราคาของเกมเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะจับต้องได้ เรียกได้ว่าถูกใจทั้งสายฟรีและสายอินดี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และค่ายต่อไปนะครับ Ubisoft นะครับ Ubisoft เนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยเล่น แต่ก็ต้องเคยได้ยินบ้างแหละนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มของค่าย Ubisoft เองนะครับ แน่นอนว่าชื่อนี้เนี่ยย่อมมีเกมระดับตำนานสิงอยู่เป็นแน่แท้นะครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่มีเกมออกมาขายค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของก็ค่ายเกมเขาเองอะนะครับ แต่ว่าก็รับประกันได้เลยว่าเกมในนั้นเนี่ยระดับตำนานทั้งนั้นนะครับ เกมใหญ่ๆที่คุณเห็นเขา cast กัน เกมที่คุณดูแบบมันๆเพลินๆเนี่ยมักจะมีชื่อ Ubisoft อยู่ในนั้นเสมอ และแพลตฟอร์มต่อไปนะครับ จี โอ จี ดอท คอม นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเกมออนไลน์นะครับ ที่มีทั้งเกมในกระแสและนอกกระแสนะครับ ซึ่งบ่อยครั้งนะครับ เกมหายากเนี่ยก็สามารถหาได้ที่นี่นะครับ เพราะว่ามันก็มีเกมนอกกระแสแบบเต็มไปหมดนะครับ เกมในตำนานต่างๆที่คุณอาจจะเคยชอบมานานไปแล้ว หรือคุณอาจจะยังไม่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาค้นหาเกมใหม่ๆแปลกๆกันได้ที่นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันมักจะมีการลดราคาอยู่ตลอด คือทั้งปีอ่ะคุณเข้าไปคุณต้องเห็นของลดราคาอยู่เสมอๆนะครับสำหรับแพลตฟอร์มนี้ และแพลตฟอร์มสุดท้ายนะครับ ก็ได้แก่ Blizzard นั่นเองนะครับ Blizzard เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่รวมเกมออนไลน์ดังๆเด็ดๆไว้มากมายนะครับ หรือต่อให้คุณแทบจะไม่เล่นเกมไหนเลย คุณก็ต้องรู้จัก Overwatch กันบ้างแหละนะครับ รวมถึงมีการจัดการการแข่งขันแบบ e-sport อย่างจริงจังด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถึงเกมจะจำนวนไม่เยอะเพราะเป็นของค่ายเกมเองนะครับ แต่ว่าเกมแต่ละเกมในนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกมคุณภาพทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Quick News ในวันนี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ